One, two, three, come on!
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พรรธน์พลคนรากหญ้ารายงานตัวอีกแล้วหนึ่ง วันนี้ ท่านผู้ชมที่กำลังมองหารถไถไว้ใช้สักคันหนึ่งนะครับจะเป็นรถไถมือสอง ของญี่ปุ่นนะครับคันนี้ ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ คันนี้ใช้ได้นะครับซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ สองหมื่นสองพัน พร้อมกับผานไถหนึ่งชุดนะครับผานไถนี่มีกี่ผานนะลุง
ฮะ
ผานไถมีกี่มีกี่ผานนะ
ห้าผาน ห้าผาน
มีห้าผานนะครับ อันนี้สตาร์ทติดนะครับนี่คันนี้สตาร์ทติดนะครับ
อืม
นี่ทางร้านทางร้านได้เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ อาจจะมีน้ำมันรั่วบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเป็นรถเก่านะครับ แต่ราคานี่ก็ น่าจับต้องอยู่นะครับราคา สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ คันนี้ขายในราคา สองหมื่นสองพัน บาท ดูขอบกระทะนี้นะฮะ น่าจะเป็นขอบยี่สิบสองแล้วลุงนะ ขอบยี่สิบสี่ฮะนี่
อืม
ขอบยี่สิบสี่ครับล้อหลังขอบยี่สิบสี่ ล้อหน้าขอบสิบสองนะครับ ตามสไตล์ของรถจากต่างประเทศนะครับ ยี่ห้ออิซากินะครับสิบแปดแรง
สิบเก้า
สิบเก้าเนาะ
อืม
ครับสิบเก้าแรงนะครับอิซากิสิบเก้าแรง คันนี้ขายในราคา สองหมื่นสองพัน บาทนะครับท่านใดที่สนใจนะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ศูนย์อะไรครับลุง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า
ห้าอ่า
ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า นะครับหรือจะมาที่ร้านที่ร้านลุงประเทืองนะครับอยู่ที่ตำบลวังแดงอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สอบถามรายละเอียดหรือว่ามาดูกันได้เลยนะครับนอกจากรถไถแล้วก็ยังมีรถ อย่างอื่นด้วยนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็น
เนี่ย เครื่องเนี้ย
เครื่องยนต์หรือว่าจะเป็น เครื่องอะไรเยอะแยะมากมายนะฮะ
ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด
ขายหลายอย่างโอเคขอบคุณทุกท่านนะครับที่
เอ๊ะหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดนะ
เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ